ดินสอโดม ธรรมศาสตร์ เดินสู้ศึก ได้จารึก นี่เลือดอันเดือดดับ6 ตุลา เพื่อนเรา ล่วงลับ มันแค้นคับ เดือดระอุ อกพุ่งไฟ เรามีเพียงมือเปล่ามาล้อมปรา ระเบิดบาปกระสุนบ้า มาสาดใส่ เสียงเหมือนแตรงานศพศพสิ้นใจ สนามหญ้าคลุ้งกลิ่นไอ ข่าวเลือดคน
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเสียงไทยเพื่อเสรีภาพของคนไทยนะครับ ตลอดระยะเวลา 40 ปีที่ผ่านมาหลังเหตุการณ์สังหารหมู่นักศึกษาภายในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เมื่อ 6 ตุลาคม 2519 เหตุการณ์ซึ่งเป็นเหตุการณ์สังหารประชาชนที่จะเรียกได้ว่าโหดร้ายที่สุดและป่าเถื่อนที่สุดครั้งหนึ่งที่ชาวโลกได้รับรู้นะครับว่าเป็นฝีมือของคนไทยด้วยกันเอง และหลังจากนั้นนะครับสังคมและการเมืองไทยก็เกิดวิกฤตมีการเปลี่ยนแปลงพลิกผันเรื่อยมาพร้อมๆกับความเปลี่ยนแปลงของเวลาที่ทำให้บันทึกประวัติศาสตร์หลายบทหลายตอนก็ถูกชำระสะสางให้เห็นความเป็นจริงมากยิ่งขึ้นนะครับ ความจริงแห่งการฉ้อฉลหลอกลวงประชาชนจากฝ่ายผู้มีอำนาจรัฐทั้งอำนาจทางการเมืองอำนาจปกครองอำนาจทางสังคมประเพณีและวัฒนธรรมความจริงเหล่านี้ก็ได้ถูกตีแผ่ให้คนไทยทั้งประเทศนั้นได้เห็นตัวตนที่แท้จริงของผู้มีอำนาจเหล่านั้นได้อย่างชัดเจนมากขึ้นได้เห็นบุคคลกลุ่มบุคคลคณะบุคคลที่อยู่เบื้องหลังแห่งการหลอกลวงฉ้อฉลประชาชนหลากหลายกลุ่มทีเดียวนะครับทำให้ตลอดระยะเวลา 40 ปีที่ผ่านมาความขัดแย้งระหว่างประชาชนกับผู้มีอำนาจรัฐก็เกิดขึ้นในทุกระดับและมีการต่อสู้กันอย่างรุนแรงมากขึ้นเช่นกันนะครับ 40 ปีที่ผ่านไปประเทศไทยในวันนี้เป็นอย่างไรเราจะมาฉายภาพอดีตเพื่อมองปัจจุบันและฝันถึงอนาคตของประเทศไทยในโอกาสครบ 40 ปีเหตุการณ์ 6 ตุลา 19 จะพูดคุยกับคุณพงษ์เทพ เทพกาญจนานะครับอดีตรองนายกรัฐมนตรีและอดีตรัฐมนตรีในหลายๆกระทรวงทีเดียวสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับคุณจอมและท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ขอบพระคุณมากครับที่ให้เกียรติร่วมรายการครับ
ด้วยความยินดีครับ
ท่านครับ ครับท่านครับในภาพจำเหตุการณ์ 6 ตุลา 19 เมื่อ 40 ปีที่แล้วเนี่ย สิ่งที่ท่านยังคงจำและก็ยังคง บันทึกเรื่องราวในความทรงจำของท่านอยู่คืออะไรครับ
เหตุการณ์ 6 ตุลา 19 เนี่ยนะครับ มันเป็นเหตุการณ์ซึ่งต้องถือว่า เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ก่อนหน้านั้น
ครับ
คือเหตุการณ์ 14 ตุลานะครับ
ครับ
16 ซึ่ง ผมเองเนี่ยสมัย 14 ตุลาเนี่ยผมเรียนหนังสืออยู่ระดับมัธยมนะครับอยู่ที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา
ครับ
ส่วนตอนเกิดเหตุการณ์ 6 ตุลาเนี่ย เรียนอยู่ที่คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ครับ
ครับ เหตุการณ์ 14 ตุลานั้นเนี่ยนะครับมันก็ สืบเนื่องมาจากกรณีที่มีเผด็จการ นะครับ
อืม
ทางทหารเนี่ยครองอำนาจยาวนาน สมัยจอมพลทั้งหลายนี่นะครับ
ครับ
ซึ่งครองอำนาจมาตั้งแต่ช่วงประมาณปี 2500 เป็นต้นมานะฮะ
อืม
แล้วก็ต่อเนื่องมาจนกระทั่ง ต้องจำเป็นต้องคืนอำนาจให้ประชาชนนะครับ มีรัฐธรรมนูญขึ้นมาใช้ แล้วก็แต่ก็เป็นรัฐธรรมนูญที่ไม่เป็นประชาธิปไตยหรอกครับ
ครับ
ตอนนั้น หลังจากการเลือกตั้งจอมพลถนอมซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีก่อนหน้าที่จะมีรัฐธรรมนูญ ก็ ยังได้คงเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไป
ครับ
จากที่มีการเลือกตั้งนะครับ
อืม
ต่อมาจอมพลถนอมเนี่ยก็ปฏิวัติตัวเอง
ครับ
พอปฏิวัติตัวเองเสร็จแล้วก็ครองอำนาจ แล้วก็เกิดเหตุการณ์ 14 ตุลานะครับ
อืม
ที่ เป็นการพยายาม ที่จะขับไล่ จอมพลถนอมกับจอมพลประภาสเนี่ยนะฮะให้ลงจากตำแหน่ง
ครับ
สุดท้ายแล้วจอมพลถนอมกับจอมพลประภาสก็ ออกไปนอกประเทศ
อืม
นะจากนั้นแล้ว ก็มีรัฐบาลนะครับนายกสัญญาขึ้นมาชั่วคราว
อืม
สัญญาธรรมศักดิ์
ครับ
แล้วก็มีรัฐธรรมนูญปี 17 ซึ่ง ถือว่าเป็นรัฐธรรมนูญฉบับที่เป็นประชาธิปไตยมากที่สุดฉบับหนึ่งของไทยเหมือนกัน นะฮะตอนนั้นนะรัฐธรรมนูญ ฉบับนั้นมาหลังจากเหตุการณ์ 14 ตุลา นะ ประชาธิปไตยของไทยเนี่ยครับเฟื่องฟูในยุคนั้นนะครับนักศึกษา ซึ่งถือว่าเป็นกำลังสำคัญ นะฮะในการที่จะทำให้จอมพลถนอมกับจอมพลประภาสต้องพ้นจากอำนาจไปเนี่ย ตอนนั้นก็ เรียกว่ามีบทบาทมากพอสมควร ครับมีบทบาทมากพอสมควรแต่ก็ ทำให้เกิดกลุ่มต่อต้านต่างๆขึ้นมา หลายกลุ่มด้วยกันนะครับ มีการจัดตั้งกลุ่มต่างๆขึ้นมา เพื่อจะต่อต้านคอมมิวนิสต์
อืม
แล้วนักศึกษาก็ถูกตรานะฮะตีตราว่าเป็นคอมมิวนิสต์อยู่ในช่วงนั้น
ครับ
ก็มีความพยายามนะครับ ที่จะ สร้างสถานการณ์ และในที่สุดก็มาสู่เหตุการณ์วันที่ 6 ตุลาปี
อืม
19 นะครับซึ่งมีการบุกเข้าไปในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ซึ่งขณะนั้นกำลังมีการชุมนุมกันอยู่ มีการยิง ปืนใส่เข้าไปนะครับนักศึกษาประชาชนก็ถูกจับ นอนอยู่กับพื้นสนามหญ้าเนี่ยนะครับ แล้วก็มีผู้เสียชีวิตไปจำนวนมากพอสมควร
ครับ
ผมมีเพื่อนสนิทคนหนึ่งนะครับซึ่งเล่นรักบี้ด้วยกัน ที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา แล้วก็เพื่อนผมคนเนี้ย ไปอยู่จุฬา เขาเป็นรุ่นน้องผมปีหนึ่ง
ครับ
ไปอยู่จุฬาส่วนผมเนี่ยมาอยู่ธรรมศาสตร์ แล้วก็ปรากฏว่าเพื่อนผมคนนี้เนี่ยไปร่วมการชุมนุมด้วย นะครับ เขาก็ ไปอยู่แถวแถวธรรมศาสตร์ สุดท้ายแล้วปรากฏว่า ถูก จับไปแขวนอยู่กับต้นมะขาม
อืม
แล้วก็ทำร้ายนะครับทำร้าย จนกระทั่ง บอบช้ำมากครับ
ครับ
แขวนคออยู่ที่ต้นมะขาม รู้สึกจะมีความพยายามที่จะกล่าวหาว่าเขาเป็นคนยวนไม่ใช่คนไทย
อือฮึ
ทั้งที่เพื่อนผมคนนี้นะครับรุ่นน้องคนนี้ เรียนอยู่เตรียมอุดมด้วยกันกับผมนะครับ
อืม
คนไทยแท้ แล้วก็เสียชีวิตไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลศิริราชนะครับไม่แน่ใจว่าเสียก่อนหรือยังไงแต่ว่าศพเนี่ย
ครับ
ถูกร่างกายของเขาถูกนำไปที่ศิริราช หลังจากเหตุการณ์ 6 ตุลาแล้วเนี่ยก็ทำให้ นักศึกษาและก็ประชาชนนักวิชาการจำนวนหนึ่ง นะก็ต้องหลบ นะครับหลบหนีเข้าป่าเพื่อความปลอดภัย
ครับ
นะซึ่งเหตุการณ์ 6 ตุลานี่ก็เป็นถือว่าเป็นเหตุการณ์สังหาร โหดประชาชนนะครับที่ถือว่ารุนแรงมากเหตุการณ์หนึ่งในประวัติศาสตร์การเมืองไทยเลยทีเดียว
อืมครับ
แล้วก็หลังจากนั้นแล้วก็มีการยึดอำนาจนะครับโดย พลเรือเอกสงัดชลออยู่
อืม
ประเทศก็นะครับกลับเข้าไปสู่นะครับ ระบอบที่ไม่ได้เป็นประชาธิปไตยอีกช่วงหนึ่ง แล้วก็ยังเป็นประชาธิปไตยที่ไม่เต็มใบ ต่อมาเรื่อยๆ จนกระทั่งเกิดเหตุการณ์พฤษภาธมิฬ ปี 2535 นะจากนั้นแล้วรัฐธรรมนูญไทยก็ถูกปรับให้เป็นประชาธิปไตยมากขึ้น จนในที่สุดก็มาสู่การปฏิรูปการเมืองเมื่อปี 2539 นะครับ 38 39 แล้วก็มีรัฐธรรมนูญฉบับปี 2540 ซึ่งถือว่าเป็นรัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตยมากที่สุดฉบับหนึ่งของไทย นะ จากนั้นแล้วก็เกิดเหตุการณ์ยึดอำนาจอีก2ครั้ง นะเมื่อปี 2549 กับปี 2557
ครับ
นะครับ จนกระทั่งตอนนี้นะครับตอนนี้ขณะนี้
อืม
นะร่างรัฐธรรมนูญที่เพิ่งผ่านความเห็นชอบประชามติไปแต่ก็เป็น ประชามติที่ ไม่ค่อยได้เปิดโอกาสให้มีการแสดงความคิดเห็นอย่างกว้างขวางเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ย้อนกลับไปเหมือนกับกติกาของเราเนี่ยย้อนกลับไป ครับเป็นรัฐธรรมนูญก่อนนะครับตั้งแต่ช่วง สมัยปี 2535 ก็ถอยหลังไปนะครับถือว่าถอยหลัง
อืม ครับ แต่ว่า
ครับ
ถ้ามาดูในส่วนของเหตุการณ์ 6 ตุลา 19 เปรียบเทียบกับ 14 ตุลา มีหลายคนวิเคราะห์บอกว่าเหตุการณ์ 14 ตุลาปี 16 เนี่ยก็คือชัยชนะของฝ่ายนักศึกษาและประชาธิปไตย แต่ว่า 6 ตุลา 19 ก็คือวันที่นักศึกษาถูกล้างแค้นจากเผด็จการชนชั้นนำอันนี้ถือว่าเป็นข้อเท็จจริงที่ถูกต้องไหมครับ
เหตุการณ์ตอน 14 ตุลา 16 นั้นเนี่ยนะครับ ผู้ที่มีการเคลื่อนไหวเคลื่อนขบวนเคลื่อนประชาชนกันก็แน่นอนว่านักศึกษาเนี่ยมีบทบาทสำคัญ
อืม
นะ แต่ถามว่า พลังนักศึกษาเนี่ยนะครับ ทำให้จอมพลถนอมจอมพลประภาสต้องลงจากตำแหน่งหรือไม่
ครับ
ผมเองยัง ไม่คิดว่าเราจะพูดได้อย่างนั้นอย่างเต็มปาก
อืม
ครับมันมีความขัดแย้งกันในกลุ่มนะครับของ ผู้มีอำนาจในขณะนั้นซึ่งมีความแตกกันเนี่ยนะครับหรือมีเหตุการณ์มีผู้ที่ ครับ ไม่ใช่นักศึกษาไม่ใช่ประชาชนเนี่ยนะครับ
ครับ
ที่เขาก็มีอำนาจกันอยู่เนี่ยในกลุ่มทหารกันเองกลุ่มอะไรก็เองก็ตามเนี่ย นะ ที่ อยากให้จอมพลถนอมพ้นจากตำแหน่งเนี่ยคงมีอยู่ ลำพังถ้าจะบอกว่านักศึกษาหรือประชาชนอย่างเดียวในช่วงนั้นเนี่ยนะครับ จะสามารถโค่นล้มจอมพลถนอมกับจอมพลประภาสลงไปเนี่ย ผมเองยังไม่สนิทใจนักนะครับที่จะคิดว่า
อืม
พลังนักศึกษากับพลังประชาชนเนี่ย ส่งผลตรงนั้นแต่มันมี
ครับ
นะครับผู้ที่มีอำนาจทางการทหารทางอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ที่เข้ามามีส่วน
อืม
ช่วยพลังนักศึกษาของและพลังประชาชนอยู่
ครับอืม
ก็เป็นให้จอมพลถนอมกับจอมพลประภาสต้องออกไป ทีนี้ใน 6 ตุลาปี 19 เนี่ยนะครับผมคิดว่า ฝ่ายที่ ฝ่ายที่ไม่ได้เป็นประชาธิปไตยเนี่ยนะครับ
อืม
ก็เป็นการที่เรียกว่าโต้กลับมา
อืม
นะเป็นการโต้กลับมา ทำลายความน่าเชื่อถือของกระบวนการนักศึกษา แล้วก็ ทำลายประชาธิปไตย
อืม
นะครับ หรือไปรวบไปด้วยกัน
ครับ
ซึ่งจะบอกว่าเป็นการโต้กลับก็ได้นะครับถ้า
อืมครับ
ดูเหมือนหนัง Star Wars นี่ก็นะครับ
ครับ
ก็เป็นกรณีของตอนที่พวกเขาเรียก Empire Strikes Back นะฮะ
ครับใน6ตุลาเนี่ยกลุ่มที่ไม่เป็นประชาธิปไตยและต้องการกำจัด กลุ่มนักศึกษาเนี่ยจะเป็นองค์ประกอบมีกลุ่มบุคคลคณะบุคคลกลุ่มไหนอย่างไรฮะ
ตอนนั้นมีการตั้ง กลุ่มขึ้นมาต่างๆซึ่งเป็นกลุ่มมวลชนเนี่ยนะครับเพื่อต่อต้านนักศึกษาอยู่หลายกลุ่มด้วยกันนะครับ
อืม
อย่างกลุ่มนวพลกลุ่มกระทิงแดง
อืม
นะก็เป็นกลุ่มที่ถูกจัดตั้งขึ้นมาซึ่งก็เป็นปฏิปักษ์กับทาง ขบวนการนักศึกษา
ครับ
นะครับแล้วก็ เรียกว่าเป็นกลุ่มที่ตั้งขึ้นมาโดย ไม่ได้ยึดโยงกับทางฝ่ายรัฐ
อืม
นะฮะ แต่ถ้าเกิดมีกลุ่มที่ ตอนนั้นก็มีการจัดตั้งกลุ่มมวลชนขึ้นมามากมายนะครับ
ครับ
บางกลุ่มก็อาจจะยึดโยงกับทางกลไกของรัฐอยู่บ้างเช่นทางลูกเสือชาวบ้าน
อืม
ซึ่งแต่กลุ่มเหล่านี้ส่วนใหญ่แล้วก็ จะมีความพยายามที่จะปลูกฝังประชาชน
อืม
นะครับ ในเรื่องของการต่อต้านคอมมิวนิสต์
อืม
ซึ่งตอนนั้นสมัยนั้นเนี่ยนะครับเรียกว่า
ครับ
เรื่องของความกลัวคอมมิวนิสต์เนี่ยนะถูกปลูกฝังอยู่ในหมู่คนไทยมากพอสมควร
อืม
กลุ่มต่างๆเหล่านี้นะครับก็เรียกว่า จะถือว่าถ้า เป็นกลุ่มที่มีจุดประสงค์หลัก นะในการต่อต้านภัยคอมมิวนิสต์นี่ก็ถือว่าเป็นจุดประสงค์หลักอย่างหนึ่งของกลุ่มเหล่านี้ครับ
ในลักษณะคือเหตุการณ์ปัจจุบันเนี่ยก็ดูจะมีความเชื่อมโยงกันนะฮะในเรื่องของการที่จะ เกิดความคิดเห็นต่างทางการเมืองแล้วก็แต่ว่าเนื่องจากปัจจุบันอาจจะไม่มี ผีคอมมิวนิสต์ให้กล่าวหา
ผีคอมมิวนิสต์ไม่มีแล้วใช่ครับผีคอมมิวนิสต์ไม่มีแล้ว
ทีนี้มันก็มี กลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งนะฮะถ้าจะบอกว่าผีทักษิณก็เป็นผีที่หลอกหลอนอยู่เหมือนกันในกลุ่มของคนที่มีอำนาจรัฐอยู่ในเวลานี้เนี่ย เปรียบเทียบเปรียบเทียบให้ฟังว่าคือสุดท้ายแล้วเนี่ย การสร้างผีคอมมิวนิสต์ขึ้นมาเพื่อจะเข่นฆ่าบุคคลที่เห็นต่างจากรัฐกับการสร้างผีทักษิณขึ้นมาเพื่อ จัดการกับคนที่เห็นต่างจากผู้มีอำนาจเนี่ยมันเป็นทฤษฎี ที่สัมพันธ์กันไหมครับสองเหตุการณ์สองยุค
คือผมคิดว่าวิธีการเนี่ยนะครับ มันมีส่วนที่คล้ายกันอยู่เหมือนกัน
อืม
นะเมื่อมีเป้าหมายที่จะนะครับ จะต้องต่อสู้โค่นล้มทำลายฝ่ายตรงข้าม
ครับ
ใช่ไหมครับ ก็เขาจะทำอย่างไรล่ะ
อืม
อย่างแรกก็ต้องพยายามที่จะ ใส่ความให้ข้อมูลที่เป็นผลลบ ต่อผู้ที่เป็นเป้าหมายก่อน
อืม อืม
นะฮะเมื่อให้ข้อมูลที่เป็นผลลบต่อผู้ที่เป็นเป้าหมายได้ระดับหนึ่งเรียกว่าสามารถจะดึง ให้คนจำนวนหนึ่งเชื่อได้แล้วเนี่ยครับก็จะมีกระบวนการในการขับเคลื่อน
ครับ
เพื่อที่จะทำลายเป้าหมายตามที่ต้องการ
อืม
ก็ต้องมีการจัดตั้งมวลชนนะครับมีการใช้อำนาจรัฐอะไรต่างๆกระบวนการก็เป็นคล้ายๆกันเมื่อเทียบกันแล้วนะครับก็คล้ายๆกัน
อืมครับ
สุดท้ายแล้วก็ นะครับถ้าเป็นกรณีที่ทางกลไกภาครัฐโดยเฉพาะในส่วนของ ฝ่ายความมั่นคงมีส่วนร่วมด้วย สุดท้ายก็จะไปลงเอยที่เรื่องของการใช้กำลังเข้ายึดอำนาจ
อืม
ปฏิวัติรัฐประหาร
ครับ ถ้าอย่างนั้นนะฮะบทเรียนที่เราได้จาก 6 ตุลาซึ่งแน่นอนมันเป็นบทเรียนอันหนึ่งเป็นความ เป็นบาดแผลทางประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญของประเทศไทยแต่ว่าบทเรียนนั้นบาดแผลนั้นเนี่ยก็กลับย้อนมาสู่ในยุค 40 ปีหลังจากนั้นก็กลับมาคล้ายๆกันอีกโดยทฤษฎีที่มีความใกล้เคียงกันอีกในการที่รัฐผู้มีอำนาจรัฐชนชั้นนำทั้งหลายก็พยายามที่จะกำจัดความคิดเห็นต่างที่จะไปกระเทือนต่ออำนาจและผลประโยชน์ของตัวเองเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นถึงทำให้เหตุการณ์แบบนี้กลับมาอีกทีฮะอาจารย์
ตอน ช่วง 6 ตุลานั้นเนี่ยนะครับ ประชาธิปไตยของไทยเนี่ยก็ยังไม่มีความมั่นคง
ครับ
นะฮะจะแตกต่างจาก ช่วงหลังๆเนี่ยนะครับซึ่ง
อืม
ประชาธิปไตยมีความมั่นคงมากขึ้นนะครับ
ครับ
แล้วก็เป้าหมายในการทำลายเนี่ย จะมีความแตกต่างกัน
อืม
ในตอนนั้นเนี่ยรัฐบาลตอนสมัย 6 ตุลา 19 เนี่ยรัฐบาลสมัยนั้นก็คือรัฐบาลหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมช ครับเป็นนายกรัฐมนตรี
ครับ ครับ
ตัวนายกเสนีเนี่ยคงไม่ใช่เป็นเป้าหมายนะครับที่จะถูกกำจัด
อืม
ไม่ใช่ นะครับ แต่ว่ามันเป็นเขาต้องการจะจัดการเรื่องอื่นมากกว่า
ครับ
แต่สมัยยุคหลังเนี่ยนะครับอาจจะเป็นกรณีตอนสมัยที่ มีการยึดอำนาจตอนปี 2549 นั้นเนี่ย ชัดเจนนะครับ ชัดเจนว่าต้องการที่ จะกำจัด นายกรัฐมนตรีในขณะนั้นก็คือดร.ทักษิณชินวัตร นะฮะ ส่วน ตอนหลังนะครับตอนหลังเนี่ย นะเหตุการณ์ที่ ยึดอำนาจครั้งล่าสุดเนี่ย ผมก็เชื่อว่าคงไม่มีใครจะไป ฟังแล้วคล้อยตาม นะครับ
อืม
ว่าที่ต้องยึดอำนาจเพราะเกรงว่าประชาชน สองสีเนี่ย จะมาเรียกว่า จะเกิดมาตะลุมบอลกันน่ะ
ครับ
ผมว่า คงไม่มีใครเชื่อหรอกครับ
อืม
เพราะว่าการที่จะ ป้องกันไม่ให้เกิดตรงนั้นเนี่ยทำได้ครับ
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับถ้าทหารและตำรวจเนี่ย นะเข้ามาทำหน้าที่ ในการรักษาความสงบ กันอย่างเต็มที่นะครับ ไม่มีกรณีที่ จะเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นแล้วก็ในขณะนั้นเนี่ย ก็ไม่ได้มีกรณีที่ฝ่ายมวลชนสองฝ่ายเนี่ยนะ ซึ่ง ตั้ง การชุมนุมอยู่ห่างกันมากเลย นะตั้งชุมนุมอยู่ห่างกันเป็น10 กิโลเนี่ยนะครับ คงจะไม่มีทางที่เขาจะมา ปะทะกัน นะ แต่ว่าเราจะเห็นได้ครับว่าเหตุการณ์ตอนก่อนการยึดอำนาจครั้งหลังสุดเนี่ยนะครับ เราจะเห็นได้ว่าถ้าเราดูบทบาทของฝ่ายความมั่นคง นะ ทำหน้าที่อย่างไรล่ะ นะพยายามทำหน้าที่ในการที่จะ ป้องกัน ไม่ให้ มวลชนนะครับ ที่ทำอะไรฝ่าฝืนกฎหมายเนี่ย ต้องอยู่ในกรอบกฎหมายหรือเปล่า หรือว่ากลับไป ให้ท้ายสนับสนุนคุ้มครอง ใช่ไหมฮะ เพราะว่าโดยปกติเนี่ยนะครับเวลา คนต่างประเทศเขาเห็นเมืองไทยเนี่ยเขาก็งงหมดนะ เขาก็งงหมดนะว่า เอ๊ะทำไมในบ้านเราเนี่ยนะครับ ถึงมี มวลชนเนี่ยนะฮะเข้ามายึดสถานที่ราชการ
อืม
ใช่ไหมครับครอบครองอยู่นาน โดยฝ่าย รัฐเนี่ยนะครับไม่สามารถที่จะบังคับใช้กฎหมายได้นะ
ครับ
ต่างประเทศเขาดูเท่าไหร่เขาก็ไม่มีใครเข้าใจนะครับว่า
อืม
มันเกิดขึ้นได้อย่างไร
ครับ
นะฮะก็มีประเทศไทยเท่านั้นนะครับซึ่งประเทศไทยกรณีมวลชนทำอย่างนั้นได้เนี่ย
อืม
มันต้องมีการหนุนหลัง
ครับ ครับ
จากผู้ที่มีอาวุธนะ
อืมเพราะงั้นถ้าจะสรุป
เพราะฉะนั้นถ้าตำรวจเนี่ยสามารถจะเข้าไปจับกุมต่างๆได้อยู่แล้วครับไม่มีปัญหาหรอก
ครับ อืม ครับเพราะงั้นถ้าจะสรุปเหตุการณ์รัฐประหารที่12พฤษภา57เป้าหมายจริงๆก็คือการกำจัด ผีทักษิณอย่างชัดเจนเหมือนกันถูกไหมฮะก็ไม่ต่างจาก19กันยา49
ผมว่าตรงนั้นจะขจัดใครหรือไม่ ไม่แน่ใจต้องการที่จะยึดอำนาจไปจากรัฐบาลในขณะนั้นนะครับแน่นอนที่สุด
อืม
นะตรงนั้นชัดเจน
ครับครับบุคคลที่อยู่ใน14 ตุลาหรือแม้แต่6ตุลาเนี่ย ก็มีการเปลี่ยนแปลงไปในเชิงของความคิดค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะฮะการเมืองในระยะ10-20 ปีหลังจากเกิดเหตุการณ์6ตุลา19ขึ้นมาแล้วเนี่ยคนเดือนตุลาเองก็เปลี่ยนไปเยอะในการที่จะ คือจากเดิมที่ร่วมต่อสู้กับอำนาจเผด็จการแล้วก็พยายามที่จะให้ประเทศมีความเป็นเสรีภาพมีความเป็นประชาธิปไตยแต่ว่ามีกลุ่มคนเดือนตุลาจำนวนไม่น้อยเหมือนกันนะที่กลับมาสนับสนุนเผด็จการแล้วก็ ดูจะเห็นด้วยเห็นดีไปกับการปราบปรามประชาชนที่ต้องการเรียกร้องสิทธิเสรีภาพและกลไกประชาธิปไตยอันนี้มันเกิดอะไรขึ้นกับคนเดือนตุลากลุ่มนี้ครับจะวิเคราะห์อย่างไร
ก็มีเยอะนะครับก็มีเยอะที่เราเห็นคนตุลาซึ่งเคยต่อสู้เรียกร้องประชาธิปไตยนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็เปลี่ยนมา เรียกร้องเรียกหาเผด็จการสนับสนุนเผด็จการ
อืม
กลุ่มหนึ่งก็อาจจะพอเข้าใจ
ครับ
ครับว่า หลังจากที่เขาผ่านเหตุการณ์ 6 ตุลามานานแล้วเนี่ยนะครับเขาใช้ชีวิตของเขาเนี่ยเขามีความเปลี่ยนไปอย่างไร
อืม
เขามีผลประโยชน์เกี่ยวข้องนะครับกับการที่เขาต้องไปอิงแอบกับอำนาจใหม่อย่างไร
ครับ
หรือบางคนเนี่ยการที่เข้าไปสนับสนุน นะระบบเผด็จการแล้วทำให้เขาได้ประโยชน์เป็น ที่เห็นได้ชัดๆเลยเนี่ยได้ตำแหน่งได้อะไรอย่างไรเนี่ยมันก็เห็นอยู่
อืม อืม
บางคนนั้นเนี่ยนะครับเราอาจจะไม่เห็นชัดว่า ทำไมเขาเปลี่ยนไปเพราะเหตุนั้น
อืม
เขาอาจจะมีความเชื่อที่เปลี่ยนไปก็ได้
อืม
นะครับอันนี้เราก็ไม่สามารถที่ จะเห็น เราไม่สามารถจะเห็น ว่าเขาเปลี่ยนไปเพราะเหตุผลอะไร
อืม
นะครับ บางคนเราก็เพราะมันเยอะด้วยกัน
ครับ
นะบางคนก็อาจจะอย่างที่ว่าเปลี่ยนเพราะผลประโยชน์ที่ตัวเองได้รับ
อืม
แต่บางคนเนี่ยเขาอาจจะเปลี่ยนทัศนคติเข้าไปหรืออย่างไรนะครับอันนี้ก็
อืม
ไม่สามารถจะไปประเมินได้ถูกต้องทุกคนนะครับ
ครับ ครับท่านครับแต่ว่าถ้าวิเคราะห์ดูเนี่ยดูเหมือนว่าสิ่งที่บุคคลเหล่านี้เปลี่ยนไปเป็นเพราะว่าเขากลัวความเป็นเผด็จการหรือความฉ้อฉลความไม่ซื่อสัตย์ซื่อตรง ของฝ่ายการเมืองนะฮะโดยเฉพาะฝ่ายการเมืองฝั่งของคุณทักษิณอันนี้เป็นความกลัวที่มากกว่า อำนาจเผด็จการที่จะมาทำร้ายประชาชน ถ้ามันเป็นประเด็นนี้เนี่ย ทำไมมันถึงอยู่ในความคิดของคน 6 ตุลาซึ่งสามารถที่จะมองออกได้ว่าอะไรคือหลักการประชาธิปไตยอะไรคือความกลัวที่เหมือนกับว่ามันไม่ได้อยู่บนหลักการ ของประชาธิปไตยอ่ะ อันนี้มันเป็นประเด็นเหมือนกันท่านมองอย่างไร
ครับผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าบุคคลเหล่านี้เนี่ยเขากลัวอย่างที่คุณจอมว่าเนี่ยจริงจริงหรือไม่นะครับอาจจะมีบางคนอาจจะกลัวเช่นนั้นหรือเปล่านะครับ
อือฮึ ครับ อือฮึ
คือผมคิดว่าในส่วนของ ความกลัวหรือความชังเนี่ยนะฮะคงมีอยู่นะคนเรา
อืม ครับ
ใช่ไหมครับ เพราะว่าถูกใส่ข้อมูลเข้ามาเยอะๆนะฮะว่าคนนี้ไม่ดีอย่างนั้นคนนั้นไม่ดีอย่างนี้เนี่ยเขาก็เกิดความชังขึ้นมาได้
ครับ อืม
ใช่ไหม
ครับ
แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับ ผมก็ยังแปลกใจว่า ถ้า บุคคลเหล่านี้ ได้ลองเปรียบเทียบกับระบอบเผด็จการ สมัย 14 ตุลาหรือสมัย 6 ตุลาเนี่ยก็จะเห็นครับว่า เผด็จการสมัย 14 ตุลาหรือ 6 ตุลานั้นเนี่ยนะครับ
ครับ
เมื่อเทียบกันกับ ประชาธิปไตยซึ่งเขาอาจจะ ได้ผู้นำที่ไม่เป็นที่ถูกใจเขาเนี่ย
อืม
นะไม่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับทางเลือกที่เป็นประชาธิปไตยเนี่ย นะมันย่อมดีกว่าเผด็จการทั้งสิ้นนะครับ
ใช่ครับ
ในส่วนของ ผู้นำที่เขาไม่ได้มาโดยประชาธิปไตยเนี่ยนะครับเมื่อเทียบกับผู้นำที่มาโดยประชาธิปไตยซึ่งไม่ได้หมายความว่าจะดีเลิศประเสริฐไปหมดไม่ใช่หรอกครับ
ใช่ครับ
แต่อย่างไรเสียก็ดีกว่า นะ
อืม
ดีกว่าในกรณีที่ไม่เป็นประชาธิปไตยซึ่งพี่น้องประชาชนไม่มีปากไม่มีเสียง
อืม
นะไม่มีโอกาสวิจารณ์พูดก็ไม่ได้เขาห้ามนะฮะหนังสือพิมพ์จะวิจารณ์เขาก็เอาค้อนไปทุบแท่นพิมพ์เสียเนี่ยนะครับ
ครับ
ซึ่งผมก็หวังว่า ท่านที่เคยเป็น กำลังสำคัญในการ เรียกร้องประชาธิปไตยเมื่อปี16ปี19เนี่ยนะครับ เมื่อได้เทียบกันกับ ระหว่าง เผด็จการกับประชาธิปไตยเนี่ย
อืม
ผมเชื่อว่าถ้าท่านเทียบแล้วท่านนั่งทำใจเป็นธรรมเนี่ยนะครับท่านก็จะเห็นครับ
อืม
ว่าประชาธิปไตยถึงแม้จะไม่ใช่เป็น ระบอบการปกครองที่สมบูรณ์ที่สุดแต่ก็พูดง่ายๆครับว่า เมื่อเทียบกับการปกครองทุกระบอบที่เคยมีกันมาเนี่ยนะฮะนักคิดคนหนึ่งเขาก็กล่าวไว้ว่า
ครับ
ก็พูดง่ายๆว่าเป็นการปกครองแบบที่ดีที่สุดนะครับ
อืมครับครับ